เฮ้ย Elsu skin ใหม่แอบ buff ปะเนี่ย ซูมนัดเดียวร่วงถึง สอง แล้วผมย้อนดูช็อตนั้นหลายช็อตเลยนะ แล้วก็ลองซูมดูแล้วด้วย เชื่อไหมทุกคน Elsu ใน patch ปัจจุบันเนี่ย มันยิงทะลุตัวหน้าได้จริง ๆ นะ ฮีโร่ที่อยู่หลังคนที่โดนซูมเนี่ย จะโดน damage ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย หรือมันเพิ่งมาเป็น แล้วผมไปย้อนอ่านข้อมูล passive skill แล้วก็ skill สองเนี่ย ก็ไม่มีข้อมูลบอกด้วย เฮ้ย อันนี้เรียกว่าแอบ buff หรือเปล่า จี เอ็ม หรือว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วแค่เราไม่สังเกต ขนาดผมไปถามน้องผมที่มันติดเม็ดส้ม Elsu มา สี่ห้า ซีซั่นแล้วอ่ะ มันยังไม่รู้เลยว่า damage มันทะลุ อ่าไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองซูมให้ดู แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวไปดูผมสุ่ม skin ก่อนเลย แล้วเราไปพิสูจน์กันว่าจริงหรือไม่จริง เราสุ่มส่วนลดก่อนเลยนะ เฮ้ยหรือซื้อเลยดี เอ้ยโชว์รวย ปกติเขาได้กี่เปอร์เซ็นต์กัน บอกผมก่อนผมจะได้ขิงถูกไงไอ้ที่ผมตื่นเต้นว่ะแปดสิบแปดห้ามีใครให้มากกว่านี้ไหมไอ้พวกขิงทั้งหลาย โอ้โหกูว่ามีร้อยเปอร์เซ็นต์ดูทรงห้าสิบหรือหกสิบเอาของกลางๆ ส่วนใหญ่จะได้ประมาณห้าสิบหกสิบเนาะ แสดงว่าสี่สิบนี่คือ basic เลยใช่ไหมร้อยโอ้โหใครร้อยแคปไหมพี่ดูดิไอ้คนบอกร้อยอ่ะมึงจะขิงไว้ไหนวะมึงจะขิงไว้ไหนวะโอ้โห ผมเก้าสิบเก้าระดับ โฟร์เยส ก็น่าประมาณเจ็ดสิบ up up คนที่เล่น Elsu เก่งอ่ะเขาจะไม่ให้ได้ง่ายๆเว้ย เออ จี เอ็ม มันดู win rate ใน ไอ ดี ไอ้พวก win rate อ่อนๆน่ะเขาก็จะให้เปอร์เซ็นต์เยอะ จะได้มีกำลังใจซูมมีกำลังใจเล่น คนเล่น Elsu เก่งแบบ โฟร์เยส สมแล้วนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำไมกูเกลือจังวะ เฮ้ย มันเฮ้ย เพิ่มได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันมันกดเพิ่มได้ จากยี่สิบห้า สี่สิบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเพิ่มได้ด้วยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเอ้ย เหลือ สี่ร้อยเก้า ปอง แต่ถึงจะเกลือเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมเนี่ยมีช่องทางการเติมคูปองที่คุ้มก็ลองดูแล้วผมทำแบบเนี้ยคือวิจัยนานมาก จากนั้นคนดูบอกว่าเป็นเพราะ item หรือเปล่า เป็นเพราะพลังแฝงหรือเปล่า ผมแบบว่าโละใหม่ไม่ใส่อะไรสักอย่าง ลองซูม เนี่ยผมเอามาแค่พลังแฝงรวยนะ แล้วก็ พลังแฝงไดป้อม แล้วก็ลองขาย item ทีละชิ้นเลยนะครับ พอขายของแล้วซูมเนี่ย ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมนะ damage ก็ทะลุไปโดนอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอยู่ข้างๆกันเนี่ยไม่โดนนะ มันต้องยืนซ้อนกันน่ะ เอออันนี้ก็แปลกดีนะ เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามันแบบนี้ได้ด้วย ก่อนอื่นเรามาดูเทคนิคการขึ้น item กันนะครับ แต่ละเกมเนี่ยผมก็จะขึ้น item ไม่เหมือนกันนะ rune เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วผมบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับว่า patch นี้ผมใช้ Dragon Assassin แล้วก็ Rate นะครับผม patch นี้จะไม่ใช้ Spirit Assassin เนี่ยมันบวกพลังโจมตีขึ้นไปอีกทำให้ซูมแรงนะบางจังหวะแบบเหมือนจะปิดไม่ได้แต่มันปิดได้เฉยเลยอ่ะหลายคลิปที่เห็นผมซูมแรงๆเนี่ยก็ rune นี้เลยนะครับพลังแฝงก็ตามนี้นะครับผมชอบใช้กดแข็งนะหลายๆเกมเนี่ยผมเอากดแข็งมาเพราะว่า Elsu เป็นตัวที่ตายยากอยู่แล้วอ่ะบางเกมเนี่ยสุ่มเสี่ยงโดน shutdown มากนะครับบางทีผมคิวเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วจะโดน shutdown กดแข็งช่วยไว้ได้หลายช็อตเลยนะครับช็อตสำคัญสามารถเอามาจุกได้นะครับมันไม่ได้เอามาใช้ง่ายๆแต่ใน fight สำคัญนะถ้ากดแข็งถูกจังหวะพลิกเกมได้เลยทีนี้ item นะครับรองเท้าเนี่ยเราดูว่าเราเจอฮีโร่แบบไหน patch นี้จะนิยมรองเท้าอยู่สองแบบนะก็คือรองเท้าตีเร็วกับรองเท้าลด cooldown นั่นเองนะครับรองเท้าการซีซีเนี่ยจะเห็นได้น้อยมากเลยนะเพราะว่า Elsu มันระยะมันไกลอ่ะไม่ได้โดนซีซีง่ายๆส่วนใหญ่ที่มันโดนนะครับจะเป็น damage พวกมูลาดพวก assassin ที่ล้วงชุดเดียวตุยอ่ะอาจจะไม่ค่อยโดนซีซีจาก roam ฝั่งตรงข้ามเท่าไหร่หรือซีซีจาก mage ฝั่งตรงข้ามเท่าไหร่ mage ที่จะโดนก็อาจจะเป็นพวกอ่าอิกกี้เป็นพวกยูเออะไรประมาณนี้นะรองเท้ากันซีซีก็เลยไม่ค่อยเห็นนะใน patch นี้หลักๆก็รองเท้าตีไวกับรองเท้าลด cooldown รองเท้าลด cooldown เนี่ยถ้า rank ไม่สูงเนี่ยเห็นตัวบ่อยซูมบ่อยเนี่ยผมออกรองเท้าลด cooldown นะครับแต่ว่าถ้า rank สูง supreme ขึ้นไปเจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยกว่าดาวนะครับรองเท้าตีเร็วค่อนข้างคุ้มกว่าเพราะว่า rank ยิ่งสูงเขาจะไม่ค่อย fight เยอะจะมีนานๆ fight ทีเราไม่ค่อยเห็นตัวเขาหรอกเขาหา map เป็นเขามุดพุ่มเป็นนะครับเขาเคลียร์ wave เสร็จเขาหายไปเลยเขาไม่จะแบบมาโผล่แต่แต่แต่ให้เราซูมเล่นเหมือน rank ไม่สูงประมาณนี้นะครับถ้า rank สูงก็นั่นแหละรองเท้านี้ชิ้นต่อไปผมออกจากเกาะชิ้นเล็กนะครับผมอันนี้คือ basic พื้นฐานเลยผมออกแบบนี้ทุกเกมนะครับบางคนก็อาจจะออกค้อนก่อนชิ้นแรกก็ได้นะได้เหมือนกันแล้วแต่คนอันนี้เป็นสไตล์ผมเซตผมนะครับเน้นซูมแรงแต่ต้นเกมผมจะเล่นประมาณนี้อ่าแล้วก็ถ้าเขาไม่ได้ถึกมากเป็น roam แบบไม่ใช่พวกโตโร่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยผมขึ้นแบบนี้นะอันนี้ขึ้นตามนักแข่งเลยผมขึ้นดาบเล็กสามชิ้นนะครับแล้วก็ข้ามมา Frost Hammer ประมาณนี้นะครับผมหรือไม่ก็ดาบแดงไปเลยแล้วมา Frost Hammer นะครับดาบแดงไปเลยแล้วมา Frost Hammer ประมาณนี้นะครับห้ามออกมูลาชิ้นแรกเด็ดขาดเลยนะครับผมไม่ได้อะไรเลยนะครับซูมไม่เข้าตีก็ไม่เข้านะมูลาชิ้นแรกนะครับผมเพราะอะไรมูลามันได้แค่พลังโจมตีลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ กับเจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันแรงนะครับบวกกับ passive Elsu มันตีเจาะเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ถามหน่อยมึงจะเจาะเกราะไปเพื่ออะไรในเมื่อฝั่งตรงข้ามเขาไม่มีเกราะให้มึงเจาะมึงออกโบเคนมันจะแรงกว่าอีกออกชิ้นนี้นะครับแล้วก็อาจจะข้ามไปดาบแดงดูก่อนว่าฝืนไหมเพราะว่าดาบแดงอ่ะมันใช้เงินเยอะนะครับมันใช้โกในเกมเยอะนะครับดาบแดงชิ้นนึงเนี่ย สอง พันเก้าร้อยห้าสิบ โกเลย เข้าใจไหมดูรูปเกมด้วยนะ โอเคไหม แต่ถ้าเกมนำก็นั่นแหละ จัดเลยนะครับ ดาบแดงนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ขึ้นแบบนี้เสร็จใช่ไหม ผมจะออกทารอนนะครับ อันนี้ในเกมปกติทั่วไปที่เจอแบบว่า roam เป็นพวกกบ เป็นพวกอ่าดอเรีย เป็นพวก roam meta ที่ไม่ได้ถึกมาก ตีมี่อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นนะนะครับ ซูมเปี้ยงๆก็ล้มเหมือนกัน พอได้สี่ชิ้นนี้แล้วใช่ไหม ผมจะกลับมาออกมุรามาสะชิ้นเต็ม จากนั้นผมก็จะมาออกก่อเกิดนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับในเกมทั่วไปนะในเกมทั่วไปนะแต่ถ้าเจอพวกโคตรพ่อโคตรแม่แท้งลืมไอเทมนี้ไปได้เลย ลืมการขึ้นแบบนี้ไปได้เลยนะครับเจอโตโร่ roam offlane เป็นลิกเตอร์ฟอเรนติโนหรือ offlane เป็นลิกเตอร์สกัดห้ามขึ้นแบบนี้เด็ดขาดนะครับผมสิ่งที่ผมจะขึ้นนะตอนต้นเกมเลยก็คือผมจะยัดไอตัวนี้มาชิ้นแรกเลยนะครับผม buff ความเร็วโจมตีนะครับผมนั่นหมายความว่าเราซูมไม่ได้แล้วตัวหน้ามันค้ำโตโร่มันค้ำสกัดมันเข้ามาเติมไฟค้ำคือเราไม่มีทางที่จะถึงตัวหลังแน่ๆนะครับแม่งซูมไปยังไงก็ติดโตโร่ติดสกัดนะครับขึ้นแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับได้เจาะเกาะชิ้นเล็กกลับมาออกทารอนแต่ว่าถ้าแบบถ้าเกมมันเบี่ยงๆเหมือนจะนำแบบเหมือนจะแบบว่าไอออกแค่เนี้ยแล้วแม่งชนะสักไฟหนึ่งอ่ะเรามาค้อนเลยก็ได้นะ เรามาค้อนเลยก็ได้แต่ว่าถ้าเจอแทงเยอะยังไงก็ต้องทารอนนะครับผมเราออกชิ้นนี้มามันขึ้นได้สองอย่างนะมันขึ้นได้สองอย่างมันขึ้นค้อนก็ได้นะครับเห็นไหมเราเพิ่มเงินเอาค้อนหรือทารอนก็ได้นะ โอเคไหมแต่ว่าพูดถึงแบบเราไม่ได้โชคดีขนาดนั้นแล้วกันนะเกมเกมตรงๆ ก็นี่เลยทารอนนะครับเสร็จแล้วก็มา ฟอร์แฮมเมอร์นะครับไม่ต้องเสลอออกดาบแดงนะครับตีไม่เข้ายิงก็ไม่เข้านะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็มาดาบแดงอ่าแล้วก็ข้ามมุรามาสะประมาณนี้นะครับผมอย่าออกดาบแดงชิ้นแรกนะครับชิ้นที่สองมันฝืนไปเปลืองตังค์กว่าจะได้แม่งโดนจบก่อนเผลอ เออประมาณนี้เราเข้าเกมตามซูม creep นะอย่าซูมคนนะนะครับเพราะทารอนมันได้ อ่าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับตีเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับตี true damage นั่นแหละเยี่ยมนะครับทารอนเป็นไอเทมที่ meta ในตอนนี้นะครับผมถ้าไม่มีทารอนนี่ carry อ่อนไปหลายตัวเลยพอเขา buff ทารอนมาเนี่ย carry ในแผ่นเนี้ยมันเลยเป็นตำแหน่งที่เริ่มจะแบกได้ขึ้นมาแล้วถ้าเรามองย้อนไปกันก่อนแม่งสมัยวันเดอร์ปิดป้อมอ่ะแม่งไม่รู้จะมี carry ไปทำไมแม่ง fighter ทั้งทีมยังชนะเลยอ่ะประมาณนี้นะครับการขึ้นไอเทมของ Elsu นะครับสไตล์ผมก็ประมาณนี้จากนั้นเนี่ยเราไปดูในเกมกันเลยเกมนี้มีน้องลีโอด้วยนะตัวโยนช่องผมเลยตายศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดทุกเกมใน rank เกมนี้ก็ไม่สูงมากนะครับใครที่รอ Elsu ห้องร้อยดาวอยู่เนี่ยก็รอไปก่อนนะเพราะว่าเล่นร้อยดาวเนี่ย Elsu แทบไม่หลุดเลย อย่าเรียกว่าแทบไม่หลุด แม่งไม่หลุดเลยดีกว่า เกมนี้ก็อยู่ใน rank Overlord สามสิบสี่สิบ ดาวนะครับ ประมาณนี้นะ โอ้โห แล้วมาดูเสียงซูม skin เนี่ยก็ถือว่าสวยนะ แต่ว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยซูมยากแน่นอนนะครับ เพราะว่ามือใหม่ถ้าจะฝึก Elsu เนี่ย ระยะไกลเนี่ยมันอาจจะซูมโดนนะ แต่ว่าระยะสั้นระยะ shotgun เนี่ยมันต้องเล็งเลเซอร์นะครับ ถ้าจับจังหวะไม่ถูก มันจะซูมยากมากเลยนะ สำหรับผม skin นี้เป็น skin ที่ฝึกยากมาก ถ้าให้จัด tier skin เนี่ย skin นี้น่าจะอยู่แบบท้ายๆเลยอะ ถ้าใครหัดเล่น Elsu นะ จะมี skin หุ่นยนต์นะครับซูมแมน แล้วก็ skin จิ้งจอกแดงนะครับ skin น้องหมูหวานนั่นเอง skin นั้นซูมแม่น เสียงปืนชัด แล้วก็อีก skin หนึ่งนะครับ skin เทพบุตรอะ skin ที่มันคู่ล็อกซี่อะ ที่มันมีเสียงดนตรีเวลาซูมอะ อันนั้นเลยทำให้ซูมแบบใจเย็นขึ้นนะครับ เสียงมันจะแบบตื่นดึ้งแล้วก็ซูมอะ อันนั้นดีมากนะครับ ดีมาก ก็แนะนำ skin ประมาณนี้นะสำหรับคนที่ฝึกเล่นนะครับ อยู่ดีๆมาเล่น skin นี้เลยเนี่ย ซูมไม่โดนโดนแซวด้วยนะเว้ย ฝั่งเขาเป็นบีแจน offlane นะครับ เขาไม่มาสนใจเลน carry ก็เราก็ฟาร์มป่าเขาซะเลย ขโมยอะไรได้ก็ขโมยนะ ได้ลิงมาตัวหนึ่ง จากนั้นก็มาฟาร์ม creep เลน เลนอื่นนี้ยังเดือดอะเลนเรานี่นิ่งมาก แล้วแวนเข้ามาระยะนี้แบบนี้รอดยากครับ ไม่รู้ใครรำคาญเสียงซูมเหมือนผมหรือเปล่านะ อ่าเห็นผมขึ้น item ไหมครับ ผมจะไม่ขึ้นมูลาชิ้นเต็มนะ ได้ชิ้นเล็กแล้วก็ ออกเป็นดาบแดงเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมซูมแรงนะ หลายคนไปเล่นตามเนี่ย แล้วมันซูมไม่ได้แรงเท่านี้ก็ลองออกตามผมดูก็ได้นะครับ เหมือนมันแหลกนิดนึงด้วยนะ skin นี้ เกมนี้บอกได้เลยว่าโคตรเดือดเลยนะ เกือบ ยี่สิบ คิว เกมนี้เป็น Elsu เกมแรกนะ อาจจะแบบว่าซูมเบ้าหน่อยอะไรหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ และเสิร์ฟสวยนะเมื่อกี้ ได้ป้อมบนมา บวกกับได้ kill อีกสอง kill นะ เวลาขึ้นเกมเนี่ยก็จะคืบไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ คืบไปแท็บไป คืบไปแท็บไปนะ ฝั่งเขามาเยอะก็ถอยนะครับ ถ้าตีธรรมดาถึงเนี่ยก็แนะนำให้ตีธรรมดาก่อนนะครับ ตรงนี้ต้องปล่อยนะ แรดอยู่ล่างด้วย จากนั้นเคลียร์กลางนะครับ รอคลิกซิกเกิด เมดกับแครี่อยู่บนแบบนี้หวานเจี๊ยบเลยครับ ตรงกลางมีบีแจนกันบ้านคนเดียวนะ ไม่ไหวนะครับ กันยาก เราก็คืบไปทีละนิดเหมือนเดิมเลยนะครับ ค่อยๆคืบค่อยๆโซนไปนะ ผมเล่น skin นี้ผมหงุดหงิดยังไงไม่รู้นะ ตอนซูมมันก็มีวิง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 แถบมันก็ยังจะวิงวิงอีก มันควรเป็น skin ที่แบบ ต้องใช้สมาธิอะ อันนี้แล้วแต่คนชอบด้วยนะ บางคนชอบแบบสวยๆอลังการนะ อย่างผมเนี่ยชอบ skin แบบขลังๆเว้ย skin แบบ เอฟเฟกต์เร็วอะไรประมาณนี้ครับ ผมจะไม่ชอบ skin ที่สวยมากนะครับ อย่างเช่นเทนเนี่ยผมก็จะชอบ skin ที่ หายากอะ skin rare อะ ผมจะไม่ได้ว่าเป็น skin เวอร์พาร์ซีซั่นสองหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วย ไม่ได้สวยหรอกแต่ว่ามัน rare นะครับ มันเล่นแล้วมันรู้สึกมีพลังอะเอาง่ายๆ ตรงนี้สะบัดไปนัดแรกไม่โดน สะบัดนัดที่สองก็ไม่โดน สะบัดไม่โดนก็ตีธรรมดาเอานะ นัดนี้โดนนะครับ skin มันอาจจะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งหน่อย ซูมไม่โดนเลยเกมนี้ ซูมไม่โดนก็วันเน้นป้อมให้เพื่อนนะ ตอนนี้ผมเริ่มบ่นกับตัวเองแล้วนะใน stream ว่าแบบทำไมซูมไม่โดนเลยวะ ช็อตนี้ reflex วัยรุ่นนะครับ อย่าถือสานะคนดูเกมแรกนะ Elsu เกมแรกนะครับ เกมแรก อาจจะยังไม่เข้ามือนะ เออเหมือนฟอร์เรนนะ มันต้องแบบว่าลำไปสักเกมสองเกมก่อน มันถึงจะเข้ามือนะ อันนี้นี่ผมไม่ได้ warm นิ้วเลยเนี่ย ได้ skin มาเหอะก็ลง rank กับคนดูเลย จากนั้นก็มาตี Dark Slayer นะครับ เป็น Dark Slayer แปดนาทีนะ เป็น Dark Slayer ที่ปล่อยล้างเลนได้ จากนั้นก็มาเอา red แล้วผมปล่อย Dark เลนบนนะครับ เพื่อนไปเล่นนะครับ เสียสองแลกไปสามถือว่าคุ้ม ฝั่งเขาเหลือ carry กับ mage นะ ของแค่นี้ซูมแวนสองทีนี่ล่วงเลยนะ แรงจัดๆนะครับ ลองเล่นตามได้นะเซตผม และเดินทางมาถึงเก้านาทีห้าสิบวินาทีนะ ตอนนี้ปีก้าขาแข็งแล้วนะครับ Elsu นี่ปืนอัปเกรดละ รอบนี้เริ่มเข้ามือแล้วนะครับ โดนทุกนัด หูยเราซูมแรงจัดเลยนะ ซูมแรงมากนะครับ Legendary ไป ซูมแรงไม่พอตีธรรมดาแรงด้วย ถ้าบีแจนรับ damage ไม่ไหวนี้ไม่มีใครรับไหวแล้วนะ ฝั่งเขาไม่มีแท้งด้วย ดาซี่จับว่าวไปนะครับ แต่ผมซูมไม่โดนนะ ถ้าโดนนี่ล้มนะครับ เลือดแค่นั้น เสียดายนะ ช็อต ulti หนีดาซี่ได้ แล้วก็ซูมส่วนนี่ ได้ไฮไลท์เลย จากนั้นผมมาทำ wave บนนะ แล้วก็ขโมย buff red ทีนี้ลูกเพจเราเข้าไปเล่นนะครับ ล้มต่อหน้าเลย หูยซูมโคตรแรง โห ถ้าโดนนี่ร่วงนะ Triple kill ไปอีกหนึ่งรอบนะครับ จากนั้นก็รอทีมเกิดเหมือนเดิม มีไฟตลอดนะหน้าป้อมฝั่งเขา แล้วไอ้ตี้เนี้ยมามันก็ไฟไม่พักเลยนะ เรียกได้ว่าเว็บไม่ทำจะลามอย่างเดียวนะครับ หูย ซูมแต่ละดอกนี่คือแบบ โคตรแรง ผมก็ไม่จบนะ เพราะว่ารีวิว skin นะเนาะ ผมก็ซูมเล่นให้คนดูดูอยู่อย่างนั้นแหละ โอ้โห แต่บอกเลยว่าซูมโคตรแรง เนี่ย คนละหมัดกับแรดนะ แรดหมัดหนึ่งผมซูมนัดหนึ่งนี่คือแบบ ต้องรีอ่ะ ไม่งั้นร่วง ไม่หนำใจฮะ เปลี่ยนเป็นรองเท้าลด cooldown ละ แล้วก็มาเอาบูวับอีก เออแบบกะให้แบบว่าร่วงไปเลย กะซูมแบบหนำใจไปเลยอะ แล้วมาดูไฟนี้ฮะ ตัดไปไม่โดนดาร์ซี่นะ โดนแวน ดอกสองก็เข้าแวนอีกแล้วฮะ ไอแวนนี่มันหัวดูดกระสุนจริงว่ะ และแบบนี้รอดยากฮะไฮยาเตะ สิบเจ็ด kill กับแปด assist นะครับตอนนี้ ขนาดนี้โดนนี่ โอ้โห หล่อเลยนะ เสียก็เกิดให้ด้วงไปนะครับ แล้วดู damage โอ้โห เอ้ยผมซูมโดนนะ เมื่อกี้ damage ขึ้นด้วย แต่ไม่ได้ kill อะไรวะ แล้วไอรีโอไปปากแซบใส่เขาอีก ไปหน่มน้าใส่เขาอีก เขาก็สวนเอาดิ หน่มพ่อหน่มแม่ว่าสั้น อันนี้ขอโทษฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Elsu skin ใหม่บอกได้เลยว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ถ้าใครแบบสายสมาธิเล่นชิวๆแบบผมเนี่ย อาจจะแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง แต่ถ้าใครชอบแบบสวยๆเสียง skin อลังการ หรือว่าชอบเสียง sound เนี่ยก็ต้องจัดแล้วล่ะครับ skin นี้บอกได้เลยว่าสวยมาก แต่ย้ำนะว่าต้องเล่นเป็นก่อนนะ ถึงหยิบไปลง rank ไม่ใช่ซื้อ skin มาอยากเล่นหยิบเลยนี่ลำบากทีมนะครับลำบากทีมตัวมันโกงนะ แต่ถ้าเราเล่นไม่เป็นเนี่ยมันก็เท่านั้นนะครับ อย่างน้อยคนที่หยิบเนี่ยควรมีพื้นฐาน Elsu อยู่ก่อน แต่ถ้าใครไม่มีพื้นฐานแล้วก็ย้อนดูช่อง โฟร์เยส ได้เลย มีสาระดีๆให้แน่นอนนะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ